ไม่มีอะไรแล้ว
แต่เชฟมาใหม่นะครับ เชฟพี่ปอนะครับ สุดยอดของอาหารป่านะครับนี่ ตอนนี้กำลัง
กุ้งว่ามาแกะเลยเฮียทางอย่างอื่นก็ได้
แกะกุ้งซอยกัน
จะได้ดิว เลยเลย จะได้ทางหลายอย่างครับ
ดูเทคนิคการแกะกุ้งนะครับ โลจักบาทนี่พี่เปาซื้อมานี่
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ
ครับ
เขาว่าสดบ่นี่
สุกดิ
อ้าวมาเป็นครอบครัวเลยเหรอครับเนี่ย
สดครับ
ย้ายที่มาเป็นครอบครัวเหรอครับ
ใช่
อาชิมกุ้งแช่น้ำปลาสูตรพี่เป่านะสูตรเมืองจีนนะ
มาช่วย
แซ่บแน่นอน
นั่งเฉยๆก็ไม่มีอะไรทางมาช่วยดีกว่า
ครับ
มีไม่รู้กี่คน ไม่มีข้าวกินแล้ว
<laughs>
เลี้ยงคิดไปหมดแล้วไม่มีข้าวกินแล้ว
มาเขาขอบ่อยคนไทยติดนิสัยขอคนไทย ขอได้ขอ
ผู้หญิงที่อยู่กับเขาอะรวยหมดเลยตัวเองมันจองลงจองลง
อืม
แต่มันสลด
แกะข้าวไหม
ไม่เอาไม่เอา
กินเรายัง
เพียวๆไม่ได้
ผสมบ่
กินเบียร์
กินเบียร์
เดี๋ยวกิน เพียวๆแบบนี้ตาย ตายแล้วไม่ต้องไปไหน
Luk Esan เนี่ยผมกินได้เบิดทุกอย่าง
แต่อย่างนี้ ถ้าอันนี้เพียวๆสักเจียวหนึ่งลงไปแล้วคืนนี้นอนหน้าบ้านพี่บอยเลย อ๋อตัวนี้ใหญ่แท้
อ๋อกุ้งไง
ไม่ใหญ่จังวะ ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เอาแซ่บไปเนี่ย
มันคลอดก่อนเพื่อน
ครับกุ้งไง โอ้โห กุ้งแม่น้ำนี่กุ้งยังเขาเอิ้นใช่ไหม เอิ้นกุ้งยัง
ไม่รู้
กุ้งแม่น้ำว่าแม่นแบบนี้กุ้งเขากุ้งเลี้ยง
อันนี้กุ้งหาอะไรแบบนี้
นี่แหละแซ่บนี่ไอ้หลังมัน
จริงๆไม่ได้ใหญ่นะ
โอ้แต่พี่ป๋อเฮ็ดกับข้าวเก่งเลยนี่แกะกุ้งแป๊บเดียวแม่เต็มไม่เล่นะ เรียนผมนี่ทั้งเฮ็ดทั้งเว้าอยู่หั่น แต่มักเฮ็ดคือกันแต่เฮ็ดบ่เก่ง ประสบการณ์บ่หลาย แต่มักคักคือมักบ่มีผิด หมู่แต่ละคนนี่ต้องเฮ็ดกับข้าวเก่งหมดเลย หัวมันนี่บ่เอาเลยบ่ครับ
ไม่เอา
โอ้เสียดายมันเต็มๆเลยนี่ตัวนี้ ต้มยำเลยเนาะ
อืม
ดูดหัวตุ๊บ
ใช่มีคนทางอย่างนี้อยู่แกะมาก็เอาถ้าเป็นหัวกุ้งก็เอาไปต้มยำ
ครับแม่น แบ่งไปต้มได้เฮ็ดเป็นน้ำซุปกุ้ง
อืม
โอ้ย
มันของดี
ครับข้าวผัดกุ้งครับมันข้าวต้มกุ้งผมมักมัก ในรสชาติมันครบเบิด เฮ็ดหยังครับเมนูนี้แช่น้ำปลา สดๆจั่งซี้ได้ผมว่า งาม เฮ็ดกับข้าวต้องเฮ็ดซอยกัน จั่งแล้วไว
ทำกับข้าวต้องทำช่วยกันถึงจะอร่อย
แม่น แซ่บพร้อมแล้วก็ได้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น
เดี๋ยวหมูป่ามันทำยังไงดี ทำอะไร
อยากกินอะไรล่ะ
โอ้ไม่รู้แล้ว
ให้พี่เปาโชว์จักเมนูแหน่
หมูป่าไม่ ไม่เคยทำสักทีเลยหมูป่า
ผมว่าหมูป่านี่ติให้ผมแนะนำ อ่อมว่ะพี่บอย อีหลีผัดเผ็ดนี่กินดู๋แล้ว มันเป็นเมนูที่เขาเอิ้นหยัง พื้นฐานเบสิกคักแล้วผัดเผ็ดนี่
อืมอ้อมบ่
เออ เชื่อผมนี่อ่อมนี่แซ่บ อ่อมเฮ็ดคือพวก อั่น เก้งพวกเห็นพวกหยังนี่แหม นั่นล่ะมันสิมันนี่มันแซ่บเชื่อผม ใส่บักเขือเปราะน้อยน้อยลงจักหน่อย
ว่าหอยังมีตัวใหญ่ๆมั้ง อย่างนี้ถ้าใหญ่ขนาดนี้น่ากิน
ตลาดใดนี่ที่ผมไปซื้ออยู่สามหมอ
สามหมอที่ตลาดสดนั่นไง
สดทางใดมันมีสามหม้องพู้นตลาดมันน่ะ
เซเว่น
นี่ดูอ่ะ
ตลาดข้างเซเว่นน่ะบ่
ใช่
อ๋อ ตลาดนี่ตลาดดึกดำบรรพ์ตลาดเก่าสุด มันมีอีกทางหนึ่งออกไปพังโคนน่ะ
อืม
อยู่ค้อย
อ๋อตรงนั้นตลาดเช้าเหมือนกันเหรอ
ตลาดนั้นเป็นตลาดเดิกแม่นถูกต้อง นะผมไปรับ
เอ้ามีกบด้วยเหรอ
โอ้เดี๋ยวผมไปซื้อมา พี่บอยเขาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมีการเนี่ย
มีกบด้วย
ผัดเผ็ดนี่แซ่บกว่าหมูอีก เลย ไม่มีน้ำดิฮะ น้ำบ่ไหลพี่บอย
อืมอยู่ในถัง ถังคุณถังก๋วยเตี๋ยว
มันโดนเทื่อบ่ มันบ่ไหลตลอด
บ่มันไหลอยู่บ่มาซื่อๆไหลตลอดนั่นล่ะ
แล้วปิดไว้บ่
บ่มันขาดซื่อๆ
อ๋อ
เดี๋ยวข้างนอก
โอ้เสียดายเสียดายมันกุ้งว่ะ
หึ
มันกุ้งออกบักหลายเลยผัดเข้าแซ่บเลย
อ้าว ชอบกิน ร้อน
เอาแข็งมาแซ่ไว้ โซดามาเทลง มันสินุ่มกรอบ กรอบสดๆยำกรุบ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  กรุบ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 เลยล่ะนี่ ขาวใสอย่างงามเลย เยี่ยมครับ ลวกหอยครับ พี่บอยกำลัง หาวัตถุดิบอุปกรณ์เฮ็ดน้ำจิ้มอยู่ เบิ่งสูตรลวกหอยแครงครับมื้อนี้ ครับ เจอพี่บอยครับมื้อนี้ เบิ่งเครื่องดื่มเหมือนเชฟพี่บอยเฮาครับดูแลสุขภาพบ่ต้องห่วงครับเราบ่เคยกินกับน้องจักเที่ย แต่เฮ็ดกับข้าวนี่ บ่เฮ็ดบ่ได้บ่ถูกปากเลา ครับเบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มหอยแครงครับมื้อนี้ เมนูแรกครับ ลวกหอย สดๆครับจากตลาดบางสามหมอ ก่อนอื่นต้มน้ำต้มไปก่อนครับ บ่ติดบ่ติด บ่ติดอยู่ ตะไคร้ปลูกเองเอง
อืม บ้านเมื่อคืนแมวฮะ ยานลูกบ่มีกินเนาะหอบให้
แต่ตะไคร้ซื้อมันสิ ขาวๆดอกบ่เปราะ แต่พันธุ์เขาก็ดีเนาะตะไคร้ที่เขาขายแหม กรอบดีแหมผมว่าแหม
อืม
ซุมพันธุ์น้ำบ้านเราผัดเปียกแข็ง แซ่บคือเก่าล่ะหอมดีแต่ซุมนั้นมันมันมันหั่นนี่ก็ง่าย สวดสวดลงโลด มันเปราะดีความหมาย ผงชูรสกาหนึ่ง
ไร ไรผงชูรส
นี่มีอะไรผงชูรส <laughs> เขาว่ามาใส่หอดเขาเนาะ
เพราะว่ามาใส่เขาแล้วก็เลยบอกใส่
<laughs> ว่าพี่ไหวเขาว่าโอ้ผงชูรสโหดอีหลีทางคนเขาบ่มักว่าโอ้ยผมใส่สองเทียผมว่าซั่นใส่ส่ำนี้แล้วใส่อีกเทียหนึ่งมันว่า ครับบีบมะนาวลงไปครับ กินสูตรธรรมดาเลยครับแต่ลองเบิ่งหน้าตาครับแซ่บอยู่แล้ว ถ้าใครยังสนใจสูตรพี่บอยก็ต้องถามมาเดี๋ยวเราตอบให้
ไม่อยากถามก็มาทดลองใช้ที่บ้านครับ
อีกแล้ว
สูตร สูตรไร้มลทิน
อืม
แต่บ่บริสุทธิ์
มาสดคือหอยเด้อครับนี่บ่นี่หอยยังอ่าอยู่นี่ เดี๋ยวหอยมันลงไปยี่สิบวิแล้วครับเมื่อกี้ หายไปครับ คนตลอดครับน้ำเดือดเดือด ครับตามที่อ่าขึ้นมาบ่
เคยลวกหอย
เห็นเขาใส่อันตะกร้าแล้วก็จุ่มชั่วชั่วชั่วเลย เขาคนนี่ก็แทนจุ่มบ่
กินก็ได้
นี่ครับมาถึงนาที ลวกหอยสูตรพี่บอยว่าขั้นมาถึงนาทีเลย เราก็ไปเทน้ำทิม เดี๋ยวมารอเบิ้งมันสิ มาแกะเบิ้งครับสิอาบ่
สุกปวด หาเด่น
สุกควรถ้าว่าสุกว่า
สุกปวดแล้ว
ใส่น้ำเย็นน้ำอยู่
พี่บอยทำอะไร
โอ้
ทำหอยเอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
เอาแซวพี่ได้นี่
ลวกหอยลวกหอย
แซวพี่ได้วะนี่
ใส่ได้บ่ล่ะมันบ่เต็มหัวอยู่บ่
เอานี่
ใจ
ใส่น้ำตาลลงไป เราไปซื้อหลอกให้แบบนี้แล้ววัน
เอาใส่พร้อมกันเลยเนี่ย
เออไปซื้อให้แน่ถ้าออกไปกินน้ำเขาเจ้าเขาจะกิน
เอาถ้วยเล็กมาให้พ่อสองใบแล้ว อ้วนถ้วยมาใส่น้ำจิ้ม
สีเขียว
เสร็จแล้วบ่วันนี้ ผสมครับ ย่างไปเขาว่าพระท่านจะบ่อยเห็ดนี่
อันนี้คืออะไร
โอ้อยู่ดงอยู่ป่ามันเล่นหนังแหน่นหนาหนังแน่น
หมูป่า
แล้วก็เกลือครับ แล้วก็ชูรส
แล้วก็เค็ม
เนี่ยหมูมันหมูปลา
น้ำตาล
น้ำตาลบ่
อืม
อันนี้ใส่โค้มเข้มนี่ใส่เกลือก็ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
น้ำปลา
ไม่ใส่เออไม่ใส่น้ำปลา มันเหม็นแม่ว่ะ
ใส่น้ำปลามันกระแสบดูเกลือคนมัก
โอ้ ขาดผงชูรสบ่แล้วอีกแล้ว
นั่นมาแล้วว่า
อยากจะได้ใส่ผงชูรสคือว่าแล้ว
หมดเลยครับเพราะพี่บอยนี่ชูรสเยอะ เสียงยังวะ ยังชมกันนะ
อ๋อสวย
โอ้โหกล้วยปิ้งครับ
เปิดอบทำไมเปิดปิ่ง
อืมอบแล้วเรียบร้อยนี่ครับพี่บอยเฮ็ดกล้วยอบพร้อม แล้วเฮ็ดเป็นปิ้งแหละเอามาทุบ มาทุบอ้วนที่นี่ โอ้มันแตกก็แตกเองเฮ้ยกรีดไว้นี่พี่บอยนี่ กรีดไว้บ่
แตกเอง
เล่นค่อยหน่อยว่าสุดหน่อยไม่สุด
ขีดนี่อย่างอ๋อขีดไว้นะ
กรีดไว้แล้วนี่จังโอ้ผมดีสวยเลยว่ะ เยี่ยมครับนี่
อะไรนะ
ทอดกล้วยอบกล้วยปิ้ง
ป้าว่าอะไรเมื่อกี้
เปิดไฟให้มันอีกหน่อยมันนั่น
ไฟเนี่ย
นั่นละ
พี่บอยสายปรุงรสครับ
กล้วยอบว่าแล้ววันกล้วยอบ
รสชาตินี้ต้องพี่บอยเป็นคนดูแล ถ้าอยากถามเรื่องยังยังค่อยถามครับแต่อันนี้เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาก่อน โซดาเย็นๆลงไปแช่กุ้งก่อนครับตอกเกล็ดไม่ไหม้ล้างมาสะอาด โซดาเย็นๆ แช่ไปก่อนครับ จะได้กรอบกรุบกรุบสดสด กำลังหุ่นกำลังทำปฏิกิริยากันอยู่ นี่ครับ เรามาดูผงชูรสนะครับ <laughs> น้ำตาลโอ้น้ำตาลน้ำตาลเลย
น้ำตาลเกลือ
เอ้ มีคนมาจากงานไปหาพี่บอยแท้อยู่หันเนาะมาหาแล้วครับมื้อนี้ พี่บอยเราบ่กินน้ำเนาะสิมาหาดูยังผมคนกินเหล้าเฮ้ย พี่บอยดูแลสุขภาพดีเลยเพราะว่าผมก็สวยให้กับข้าวก็สะอาด
เออ
แล้วก็แซ่บ
พวกเขาตาบ่ได้กิน
นี่ครับ จิ้ม กุ้งแช่น้ำปลาสูตรพี่บอย จัดจานเลยแล้วครับต้องสไตล์ซีฟู้ดเหรอครับตัวอีสานเขามีครบแรงที่สุด ของพี่บอยนี่ไทยหลายก็อีสานอีกด้วย ทางอีสานนี่ก็เก่งเบิด แต่นี่ไปประยุกต์ให้มันเป็นทันสมัยสไตล์พี่บอย สะอาดสะอ้านดูดีแล้วชูรสนี่โอ้หลายครับ ให้กินไปก็ติดใจครับความควร เมนูไอเรากับบ่มีธรรมดาเกีย นะครับใส่มาล้างผักล้างผักก่อน เปิดน้ำไหม้ครับต้องกินสะอาดเลยจานห้องมือ กินสกปรกคือผมอะไรเลย นี่ครับสะระแหน่นี่ครับมันมีเข้ากันครับปรุงแช่น้ำปลาบักคักเลย โอเคครับ
โอ้ยเป็นไงหัวไอ้เนาะว่าเลย สดชื่น
ไอ้ยี่พ่อใหญ่พ่อมาอยู่นี่โอ้ยตาย พ่อใหญ่บ่ไปนอนบ่ครับมันเดือกกะเด้
แต่ว่าวันนี้ตื่นสายบ่
สิตื่นสวยเด้
โอ้ยมานั่งเป็นประธาน นี่ล่ะมันยังขวางอยู่นี่ล่ะ
อ่ะ เอาอยู่บ่ยังเป็กอยู่บ่
บ่
เอาแกเลือดลมจะกินข้าวแซ่บเเดียวห่วย
เลิกแล้วแมงดาบ่ พ่อใหญ่เลิกเหล้าเลิกบุหรี่แล้ว
แต่ว่ากะหรี่บ่เลิก
นมสดอย่างเดียว
นมสดนั่นล่ะ
เนี่ยคือกันแล้วก็บ่อยบ่อยมากเปียว
เดี๋ยวพี่บอยจัดจานให้เบิ่งนะครับ พี่บอยลงมาอยู่แล้ว
นะเพราะว่า มึงกล้าเบิ่งว่ากูเฮ็ดมึงถ่ายคลิปไปเลยโอ้ยสบาย
ไม่ก็หลายถ่ายวิดีโออยู่มึง
อืม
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 เบิ่งศิลปะในการแต่งจานพี่บอยที่นี่
อย่างอันนั้นก็บ่ได้เอาไปเนาะ อยู่ข้างนอกไหม
เนี่ย เนี่ยนั่น
ไอ้นะ <laughs> หอยแครง
บ่
ไม่แน่ใจยกไหมแน่ไป
เฮ้ย
เอาไปกินกับผักหอยแครง
เอาอย่างอีกมามา
น นั่นน่ะ
เรียกว่าพ่อใหญ่ใจเฒ่าคำเลาะอันนี้
เอาดิไปน้ำเนี่ยนี่มันยังหอมใช่ผมนี่
บ่เออ
มีคนกินแล้วแมน
โอ้ยปวดขี้เลยนะ
แจงจานครับตอนนี้ ครับกลุ่มเขา แช่โซดาไปอยู่
ขออนุญาต
เลี้ยง
ใส่มือ ถนัดที่สุดคือใส่มือ
หม่ำชัยภูมิครับหม่ำชัยภูมิ
ไหน
ของพ่อแดง
พ่อเดียนเหรอ
หม่ำชัยภูมิครับ
นี่ครับมีเมนูนำเสนอใหม่
เพราะว่าบอกให้เอา
ในของฝากมาจากชัยภูมิ
พอ บอกให้หั่นไปให้
ทุกระบดอ้วน คือจังเป็นมีอันเมือกเมือกออกมันสุกระบดโอ้กินดิบๆเลย มัมนี่กินดิบเลยครับอีสานเนาะ
พ่อจะเอาอยู่ป่ะถ้าจะเอาพอพอให้หั่นไว้ครึ่งหนึ่ง
เอาไว้
ไม่เอาเอาเอา
ไว้แต่ปิ้งกินก็ได้แซ่บไปเด้อนี่แม่
หั่นไม่เอาก็หั่นนะ
มันหลายอย่างอยู่ไว้แต่กินมื้อหน้านำ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งหม่ำชัยภูมิครับของฝากคนไปเที่ยวมาทางอื่นซื้อมาฝากกัน ซิมกับบักพริกดิบ ครับเดี๋ยวหั่น
จากคำ
หม่ำ ถามว่าหาอีสานบ่ได้กินนี่ครับหม่ำนี่หากินยาก ว้ายนี่บ่จะให้ซิมกับพริกหน่วยเนี่ย
อยู่ยโสพุ่นเนาะ
อ่ะ
บ่
อืม
บ้านเราก็มีแต่ว่าบางสูตรหม้องเขาเจ้าเฮ็ดดูมันสิแซ่บ
หม่ำวะ
พริกน้อยหินบ่พอครับพริกน้อยหินบ่พอต้องน้อย
โอ้ เออนั่นแหละ อาจารย์มาใส่ให้พ่อบอกก่อน นี่ครับกินดิบเลยครับอีสานเรา ถ้าอยากให้แซ่บต้องไปปิ้งก่อนกินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บคือกัน
นี่น้อยไล่ขึ้นมาครับ
สิน้อยอิหยัง บ่น้อยเด้ จัดจานครับ มีการจัดจานเฮ็ดหยังก็ต้องจัดจานทุกมื้อนี้ ว่าอาหารอีสานเรามัน go inter แล้ว
กินบ่ได้ติ
บ่แล้ว ประเทศนอกเขาเจ้ามักแท้ฝรั่งเขาเบิ่งแต่อาหารเราเดะมันดังทั่วโลกเขาก็เด้อาหารเรา
แปลกนะ <laughs> คำว่าของแปลกนะ
กินบ่มีไผกินคือเราได้แซ่บ รสชาติมันหลากหลายแล้วมันลงตัวนี่ เอาพริกมาสิหั่นมาที่นี่อ้วนเอาพริกนั้นมาก็ได้เนี่ยเหลืองๆนะ นี่ครับกุ้งแช่น้ำปลาสูตรพี่บอย
มันเบิดพอดีเลย
จานทอดกระด้งนี่
เอาไปเก็บเลยพอแล้ว ภาพมา เอาเก็บนี้ พออยู่
ครับความอลังการของจานพี่บอยครับเอาเมนูนี้ครับ โคตรๆเลยครับสุดยอด
หาถุงมาเก็บผักให้พ่อหน่อย อันนี้เจอละเจอละเจอละ
แช่น้ำปลาครับ นี่ครับทำอาหารต้องไว้ใจคนนี้ครับ บอยสลัม
เบ็ดแล้วบอกกินดิ
ดูครับดูช่างภาพเราทำนะครับ โอ้ไม่น่าทานเลยครับ
อันนี้อันนี้ของฝีมือผมเองครับนี่ มัมชัยภูมิของฝากแต่ผมอยู่กาฬสินธุ์ครับไอ้จะไปเที่ยวชัยภูมิมันจะซื้อหม่ำมาฝาก เลยแต่เมนูหม่ำน้ำแต่เขากินดิบ นี่ครับหม่ำชัยภูมิ กาฬสินธุ์เขาก็มีขอนแก่นยังดังครับพวกหม่ำพวกใส่กรอก ใส่ของแช่น้ำปลาครับ ในเมนูของหวานที่บ่อยเราสิขาดเมนู คุกคิกบ่ได้ครับเมนูน่ารักทุกเทียเลย คันบ่มีแบบนี้ก็เป็นผลไม้บักโม่บักแตงบักอื้อไปจั่งซั้น แล้วมื้อนี้เรา ปิ้งกล้วยให้กินครับ บ่ทุบใส่ห้วยน้ำตาลบ่พี่ เอาสิเลยบ่มันหวานอยู่แล้วอันบ่นี้
เนี่ยหวานในตัวของมัน
โอเค ไปเสิร์ฟ เดี๋ยวไปทายที่หลังไม่ให้กินเบิดดอกเมนูนี้ เอาไปน้ำเออ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟ เสิร์ฟกุ้งแช่น้ำปลาครับ
เราก้าวเสริมแล้วตั้งแต่เลย
<laughs> นี่ครับการเสิร์ฟต้องเสิร์ฟให้มันถึงโต๊ะ
รถสภาพอยู่ข้างในบ่ครับ
ว่าอยู่ร้านเงิน
ร้านดำเนินบ่ เพราะใครโยดีไปทางเงินกัน
เคลียร์เลยเคลียร์เลย โอ้พี่แดนมาไหมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับผม
เอ้า
ไม่สิตอกเราขาวจน
เดี๋ยวคือว่า